สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวศิราสายสีแก้ว
สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์ชาวหนองหมูครับ วันนี้พวกผมจะพามาชมบึงพระลานชัยในจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตามพวกผมมาเลยครับ ครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมบึงพระลานชัยกันนะครับ เอ่อผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปนมัสการ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ ตามมาเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงสถานที่ที่เราจะมาสักการะบูชาศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพามาเสี่ยงเซียมซีนะครับ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับ ที่จะพาเพื่อนๆไปทัวร์บึงพระลานชัย เฮ้ ตอนนี้เรากำลังเดินเล่นที่ศาลากลางน้ำของบึงพระลานชัยนะครับ ตรงนี้มีความสวยงามมากครับ อยากให้เพื่อนๆได้มาดูได้มาชมด้วยกันนะครับ และไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยมากันหรือยังครับ เออและตรงจุดนี้นะครับที่ผมกำลังเดินมานะครับ เป็นจุดที่ผู้คนเขาให้อาหารปลากันนะครับ เยอะแยะมากมายเลยครับ เออตอนนี้กำลังให้อาหารปลานะครับ ดูพวกปลาสิครับโอ้โหมีแต่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
นั่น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 แสดงเขา
ดูสิครับดูสิครับตัวนู้นโอ้โห เออและส่วนสุดท้ายที่พวกเราจะพาเพื่อนๆไปชมนะครับ ก็คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เชิญชมด้านในได้เลยครับ เอ่อตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในส่วนด้านในของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าในทางด้านในนี้จะมีปลามากมายหลากหลายชนิดนะครับ เชิญชมครับ และนี่คือจุดเด่นของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งนี้นะครับ ก็คือจะเป็นอุโมงค์ลอดระหว่างจุดนี้ไปถึง ตรงจุดนู้นนะครับ นี่ครับ เออและสุดท้ายนี้นะครับ พวกเราก็อยากจะขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่ได้มาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของพวกเรานะครับ ได้มาเที่ยวที่จังหวัดร้อยเอ็ดนี้นะครับ พวกเรา ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับสวัสดีครับ